มีหุ้นจีนตัวหนึ่งได้รับความ
A trending ticker for the stock market.
สนใจ หุ้น Alibaba บริษัทช้อปปิ้งออนไลน์ยักษ์ใหญ่ของจีนได้พุ่งขึ้นเมื่อวันพุธที่ผ่านมา หลังจากมีคำแถลงต่อสาธารณะที่ไม่พบบ่อยนักจากแจ็คหม่าผู้ร่วมก่อตั้งบริษัท ซึ่งเขาหายหน้าหายตาไปในช่วงไม่กี่ปีที่ผ่านมา แจ็คหม่าผู้ร่วมก่อตั้ง Alibaba อาจจะกลับมาอีกครั้ง เขาได้เขียนบันทึกซึ่งไม่พบบ่อยนักถึงพนักงานของบริษัท เขาแสดงการสนับสนุนสำหรับความพยายามในการปรับโครงสร้างยักษ์ใหญ่ด้านอีคอมเมิร์ซ บางคนเห็นว่าเป็นสัญญาณที่เขาพร้อมจะกลับมามีบทบาทอีกครั้ง หลังห่างหายจากความสนใจมานานหลายปี หม่าหายไปจากสายตาของสาธารณชน หลังจากพูดวิจารณ์หน่วยงานกำกับดูแลของปักกิ่งช่วงปลายปี สองพันห้าร้อยหกสิบสาม การขายหุ้นบริษัททางการเงินแอนท์กรุ๊ปมูลค่ามหาศาลซึ่งเขาเป็นผู้ก่อตั้ง ก็ถูกยกเลิกในเวลาต่อมา ตามด้วยการจัดการด้านกฎระเบียบในอุตสาหกรรมเทคโนโลยีทั้งหมด โดย Alibaba ถูกปรับกว่า หนึ่งแสนล้านบาท นับตั้งแต่นั้นมา หม่าก็ใช้เวลาส่วนใหญ่ในต่างประเทศ รวมถึงในโตเกียว ซึ่งเขาเป็นอาจารย์รับเชิญที่มหาวิทยาลัยแห่งหนึ่ง ตอนนี้สัญญาณของการกลับมาเกิดขึ้นหลังจากปีที่วุ่นวายของ Alibaba เมื่อ สิบสอง เดือนที่แล้ว บริษัทกล่าวว่าจะแยกบริษัทออกเป็น หก หน่วย ซึ่งถือเป็นการเปลี่ยนแปลงครั้งใหญ่ที่สุดในประวัติศาสตร์ ยี่สิบห้า ปี ต่อมาได้ประกาศยกเลิกการขายหุ้นสำหรับ สอง หน่วย และตั้งผู้บริหารระดับสูงคนใหม่ ในข้อความภายในของเขา หม่ายกย่องแอดดี้วูผู้นำบริษัท และการแยกบริษัทออกเป็น หก หน่วย นอกจากนี้เขายังกล่าวอีกว่า บริษัทจำเป็นต้องมีความกล้าที่จะยอมรับ และแก้ไขข้อผิดพลาดในอดีต หุ้นของ Alibaba ในฮ่องกงพุ่งขึ้นประมาณ ห้าเปอร์เซ็นต์ เมื่อวันพุธที่ผ่านมา ท่ามกลางความหวังของนักลงทุนที่ว่าหม่าอาจใกล้จะกลับมาแล้ว หุ้น Alibaba ที่จดทะเบียนในตลาดอเมริกาเพิ่มขึ้นเกือบ สองเปอร์เซ็นต์ ในการซื้อขายช่วงเช้าวันพุธ